อ้าวบ่แม่นนี่ว่า เท่บ่ ขึ้นอีกนิดบ่
คันอยากสวยลงคอนเทนต์ไปเปิดไฟก่อน
ใช่
ไฟตรงนั้น
อ๋อ
มันจะได้ไฟสวย
แม่นบอกต้องได้เก็บนี่เลยนี่เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน
ไฟไปถ่ายไอ้ช่างลิงโดยเฉพาะเลยเนี่ย
แม่นบอกนี่นี่บอก
นั่นสวยรอบ
เออ
โอ้
เออ เดี๋ยวหาไม่ถูกก่อน
ฮะ
ไม่ถูนี่ก่อน
ขึ้นขึ้นแล้วก็ล็อกเลย
ถูเลยสิล้างลิฟต์นะ ล้างพื้นมัน เดี๋ยวรถขึ้นก่อนยังเช็ดความความสะอาดก่อน ล็อกเลยแม่นบ่ โอเค เบ้ย คอยต้องปิดตู้ซะก่อนมันจะได้ถ่ายเข้าไปจังซี่
มันสูงเลยถึงเมตรแปดสิบได้มันบอก
เออเมตรแปดสิบเลย มันก็หายไปอยู่ประมาณ ยี่สิบเซนบ่หลุมนะสิบสองเซน
อ๋อ ก็สิได้อยู่มาจากเมตรห้าสิบกว่าๆเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิยืดยืดขึ้นในสุด นี่สุดมันสิตัด
เอามันสิตัดเลย
เออ แล้วเฮ็ดงานไปได้เลย ถ้าสมมุติถ้ามันถ้ามัน ถ้านั้นเห็นบ่ถ้ามันสุดนี่มันสิมีตัว safety ไว้
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามันขึ้นซะก่อนแล้วยังวิดีโอคอลสิสิบอกถ้าบอกตอนนี้เราบ่รู้จักเพราะว่าเราบ่มีปั๊มลม
อืม อ๋อ
อืม
แสดงว่าตอนนี้เขาบ่มีความเรื่องเขาก็เทสขึ้นลงได้อยู่แม่นบ่
อืมเทสแบบนี้ได้เลยเจ้ากดลิ้นแบบนี้เอาไฟเข้าแล้วก็กดเดินนี้ได้เลย
อ๋อแล้วว่าลมนี่ก็คือเดี๋ยวค่อยเข้าใส่บ่นี่
นี่เข้ามาเสียบนี่เลย
แต่ว่าคันมีลมมันจะลงเร็วกว่านี้ติ
เสียบ บ่ ทำกันนี่ลมมันมาแค่ปลดล็อกตัวนี้
อ๋อแสดงว่าคันแสดงว่าคันบ่มีลมก็ก็ลงก็ลงได้คือกัน
นี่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  ลงได้แต่เจ้าต้องง้าง
ตอนนี้ง่ายแม่นบ่
เออง้างใส่กระดาษไว้ นี่
อ๋อ
ถ้าบ่มีลมนี่เจ้าเบิ่งนี่ ค่อยอันนี้อ้อแม่นบ่ล่ะ
อ๋อ
นี่เห็นบ่เออมันสิล็อก
ล็อกเลย อ๋อตอนนี้เขาบ่อยากให้มันล็อกเขาก็เลยให้มันขึ้นลงโดยที่มันตั้งไว้ก่อนอ๋อ
แม่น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 ยังยังยังเรายังบ่มีลม
ล็อกยัง
ล็อกยังยังเดี๋ยว ค่อยเลยนั้นไว้ เลยเทสยกให้เจ้าเบิ่งจัง เดี๋ยวนี้แหละเสร็จแล้วก็เราเรารถเข็นมาลองเบิ่ง
นี่ครับตัวตัวนี้มันจะเป็นลม
อืม
มันจะเตะถ้าถ้าเขามีลมปุ๊บมันลมมันผ่านปุ๊บมันตัวตัวนี้เวลาเขาลงมันเดือยเดือยเดือยมันจะมาทางนี้
อืมอืม
ทางนี้ฟันฟันกับที่บคบกันนะครับ
อืม
มีบ่พวกคน
คือคือตอนนี้เขาบ่ทันมีลมเขาก็
ป้องกันให้มันให้มันให้มันอ่าวจากกัน
เอา อ่าให้มันอาขึ้นไปซื่อ
อืม
ต้อง
มันจังสิลง
ต้องต้อง
ลงได้
อืม
ต้องหาพวกนี้เฟอร์นิเจอร์ที่เขามีลมปั๊มลมน้อยๆนะมา
อืม
เสียบได้เลย
มีอยู่เด้อล่ะเนี่ยสองสามตัวผมมีอยู่เด้อเลยเอามาใส่ได้อยู่
ใช่ เออเอามาเลยแล้วสาวานี่นะ
เออ
เออเออเดี๋ยวซะโอเค
มีอยู่นั่นมีสองตัว
เออโอเคเดี๋ยวผมไปเอาก่อน แม่หมอยศ ชุดได้แค่นี้แหละ
อ๋อกดก็แค่อัพธรรมดากับดาวลงธรรมดาอ๋อ
แม่นครับ ดาวลงธรรมดา
เออให้มันสาจังหน่อยก็ได้บ่เป็นหยัง
สาสานี่บ่
เออซ่านี่แหละเพราะว่าน้ำหนักรถคันอื่นมันจะหนักกว่านี้อีก
เออ นี่แหละเราทำงานเราก็ทำไกลเลยล็อกล็อกมันก็สิลงเห็นบ่
อ๋อแสดงว่า อ๋อแสดงว่าทุกครั้งทุกครั้งที่เราเฮ็ดก็คือสมมุติว่าพี่จะขึ้นพี่ก็กดได้เลยแม่นบ่
อ้าว เอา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 ลงอีกก่อนก็ได้ครับ เอาลงลงอีกก่อน
ทุกครั้งที่เรากดกดไอ้กดดาวลงปุ๊บมันจะมีการปลดล็อกขึ้นปุ๊บก่อนแม่นบ่
เดี๋ยวค่อย แม่นครับแม่น
คือคือบ่จำเป็นต้องกดขึ้นคือจั่งลิฟต์กรรไกรแบบไอ้บ่บ่ต้องเนาะคือกดได้เลย
แม่นครับถูกต้องครับ ครับผม
อ๋อ
อ่ะพี่ลองใช้ลองมึง เอากดลงอันนั้นกดขึ้น เมื่อกี้เนี่ยนี่เด้อ เซนเซอร์มันตัวนี้ ใส่วะ นี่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 เซนเซอร์ตัวนี้มันมันทำงานมันเลยตัดมันเลยขึ้นสุดเมื่อกี้นี่
มี limit sensor ใช่ไหมครับ
<laughs> ไอ้กลาง สาโพดบ่ เพราะว่าสาโพดนะ
ทราบพุ่นเนาะ
เออเดี๋ยวเรากดไว้ เดี๋ยวค่อยคลายเอาจำหน่อย
เดี๋ยวเป็นเลยนะเป็นเลย
โอเคโอเค
ไปนี่เดี๋ยว
เอาไหม
ทุกครั้งที่ตะกดแซมบ่ย่ำลงแม่นบ่
แม่ครับกดแช่ไว้แล้วเรายังมารี รีเอา นี่แหละ น่าจะได้อยู่แล้วก็ล็อกไว้ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งทำนี่หยุด ได้อยู่มั้งเดี๋ยวพี่ค่อยปรับออกก็ได้
ได้ได้ แค่แค่ล็อกแล้วหมุนหมุนตามนั่นเฉย
แม่นครับผม แล้วก็อันนี้ก็ถ้าเจ้าจะทอดล้อกันเอ็นงานได้เลย
อืม แต่มันก็ลงเร็วอยู่เดะนี่
แม่นครับมาถึงเจอจังหวะนี้ บนอะไรมันนิ่มอยู่
นิ่มนิ่มอยู่เนาะ
เพราะถ้ารถเขามาถึงล้อแล้วปุ๊บล้อเขามานี่ปุ๊บมันเสียงลงสาเพราะมันรุดรุดจากคัสซี่แล้ว
ล้อมันจะลงลงพื้นก่อนนะครับ
แม่นครับ
ล้อมันจะอยู่ผีนะครับล้อรถ
อ๋อ
ครับ
ใช่มันจะห่างตัวจังเยอะอยู่นะ
มองนี้ มองนี่นี่สีอยู่พวก
อ๋อ
ใช่
คัสซี่รถ
อ๋ออ๋อ
ครับ
ถ้าช้าปุ๊บถ้าเจ้าเอตัวเปล่าปุ๊บ มันสินานลงเลยนะบัดนี้
อืม
ถ้าไปว่าเขากด เอาลอง
อันนี้อันนี้เราสิรู้ได้จั่งใดว่าค่ามันมาตรฐานเราต้องจับระดับบ่ว่าว่าตอนนี้มันขึ้นเสมอกันขึ้นพร้อมๆกันนี่คือว่าระดับนี้
นี่ครับเสียง
นี่ล็อกนี่ล็อกฟังล็อก
ปัก
เห็นบ่ เห็นบ่
ยกเว้นปักๆนี่แสดงว่าบ่ตรง
อ่า
แมน
อ๋อ
เอ๊ะปั๊มลมไซส์แค่นี้เลยนี่นี่ไซส์แค่สี่บาร์นี่
หึ
นี่ลมไซส์แค่สี่บาร์
อ๋อแค่แค่นั้นแม่นบ่
แม่นครับ
แสดงว่าคันปักปักปักนี่แสดงว่าคันปัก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 นี่แสดงว่าเอียงแล้ว
ถ้าปัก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 แล้วมันนั่นละเอียง
อ๋อ
อ่ะเอียง
นี่ ได้ไป นั่นก็ เอาปั๊มลมเข้ามาเสียบไซส์ก่อนก็ได้ให้ความความสะอาด
แต่ทางเราบ่ได้ใช้เนาะ
ครับใส่เพื่อยกไว้ก่อนให้
ระวังนี่แหละพวกสายพวกอะไรนี่
ระวังส่วนไหนแน่นี่
นี่เนี่ยค่อยย่านเขามาแยกกระดาษมันอ่อนแล้วค่อยกลัวมันโดนสาย
อืม
แบบเขามาเก็บ
ตัวนี้ตัวนี้คือเซ็นเซอร์แม่นบ่
แม่นครับเซ็นเซอร์ตัวนี้
มันจะมีไฟครับเด้อน้ำยังให้โดนนะครับเด้อ
ถ้าอย่างนั้นก็แยกแยกพวกออกลายๆนี่ออกแล้วก็เอาลมเป่าพวก
อืม
เพราะว่าเห็นบ่ลูกลอกผมมันสิไต่เห็นบ่มันสิไต่คอยยามันถือปูนนะ
อืมต้องระวังจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ ต้องได้เอาออกปูนแยกอ้อจะดี
พ่อที่เรียกว่าจังเอาเจลบีใส่หม่องหลอกนี่ตรงนี้ก็ได้ครับหม่องล็อกพวกพวกเรียนนะครับ
ลูกลอกมัน
อืม
พวกเรียน เอาเป็นจนบีสีเหลืองๆครับให้เพ่งกันเนี่ยอย่าเอา
นี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้
สีเขียวแดงๆจะเห็นว่าแดงมือ
นี่แหละตัวนี้ที่ที่ที่จะเก็บกัน
เก็บคือดึงเก็บยกขึ้นหน่อยนึงบ่ขึ้นหน่อยนึงแล้วเก็บขา
แม่นครับดึง ดึงดึง แม่นครับ นั่นแหละครับเป็นแม่นะ
อ๋อ แสดงว่าตัวนี้มันก็จะเป็นคำแคสซี่เนาะรถนี่รถรถยกเป็นรถอีโคค่ารถเตี้ยๆนี่อาจจะอาจจะเหยียบหมดอยู่บ่หมดบ่
อ่าเยี่ยมเมดเยี่ยมเมดแต่ยานมันถือล้อไงล้อมันอยู่พอดีพอดีเลย
อ๋อ
ล้อมันสิดันถ้าห้ามบ่เอานี่ลง
ต้อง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 เอาตัวนี้ขึ้นเนาะ
ถ้าไปเจอพวก
ถ้าเอานี้ขึ้นปุ๊บล้อมันสิโดนไง
เออ
ล้อรถน่ะ
อ๋อ
มันสิอยู่นี่ไง
พวกรถเก๋งนะครับรถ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 เก๋งมันสีโดนถ้าเป็น
เออ
อืม
พวกเบนซ์มันสียาวนะครับช่วงช่วงมันยาวอยู่
เบนซ์มันต้องเอาคนนี้ขึ้นแบบนี้เลยแล้วก็วางวางเนี่ยได้
อ่า แมนเบนซ์เพราะว่าบางเทื่อเบนซ์ต้องจุดห้องมันสีอยู่ผีเลยนะครับ
อืม
ที่จุดอยู่จุดห้องดี แต่ว่าถ้าเป็นแบบเก๋งธรรมดาเฮานี่ต้องเอานี่ลง เพราะว่าเดี๋ยวมันสีล้อมันสีอยู่นี่นะครับ
อืม อืม
มันสีโดน
อ๋อ
โดนล้อ
เบ้ยพี่ลึก
ต้องระวังเหมือนว่าพวกที่แบบนี้ในคนรถต้องระวังเหมือนเสียหรือว่า ยังมันได้หรือว่าต้อง
บางทีเอ่อครับถ้ามันบ่ลงกับมันจะกับหนูกัดสายเซนเซอร์กับ ระบบมันก็สิไฟไฟมันก็สิบ่ ไปตามตามตามระบบมันนะครับหนูกัดสายเซนเซอร์หนูกัดสายลมมันก็สิอาจจะบ่สั่งตัวนี้ปลดล็อกดีดดีดตักขึ้นนะครับมันก็สิลงบ่ได้ แค่นั้นครับ
แสดงว่าตอนนี้คือมันขายตอนนี้ตอนนี้คือบ่ครบ
อะไรครับ
ตัวนี้ตัวนี้มันก็บ่ครบแต่นั่ง
อ๋อบ่ครับตัวตัวนั้นก็บ่บ่กันเพราะว่ามันบ่ทันถึงล็อกมันนะครับ
อ๋อแสดงว่าเขาต้องกดลอยปล่อยอย่างนี้
แม่น
บ่ตัวนี้มันสิเป็นแบบนี้เลยมันสิล็อกอัตโนมัติ
บ่ครบเป็นบ่
บ่ครบมันสิล็อกอัตโนมัติเจ้าทำงานไปได้เลย
อ๋อ นึกว่ามันช่วงที่เขาถ่ายยุดมันจะครบกันบ่แม่นบ่ครับ
ตัวนี้บ่นั่งล็อก
บ่บ่ตัวนี้มันมันสิบ่นั้นล็อกมันสิห่างและแต่อยู่ที่ว่าเฮากดขึ้นไปเบิ่ง
เออ
นะเห็นบ่ไว้แบบนี้แหละ
ไปมันมันสิห่างห่างอยู่ครับมัน
ทางนี้ถือว่าถูกต้องบ่
อ่าเพราะว่านี้
บ่ห้างไม่ยังกะย่าเจ้าเอ็ดงานได้ปกติเลย
อ๋อนึกนึกว่ามันไม่ครบ
บ่บ่มันสิไปคือของจีนบ่ได้แปลว่า
อ๋อมันแล้วแต่แล้วแต่จังหวะ นี่นี่ตอนนี้ครบด้วยเนี่ย นี่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิครบให้เบิ่ง ถ้าสมมติว่า เดี๋ยวเราค่อยลงก่อนเนาะ ถ้าถ้าถ้าสมมติว่า ของบ่แม่นคาริโอนะ มันสิเป็นแบบนี้ ค่อยสินั่งล็อกเด้อ นี่มันสินั่งล็อกแบบนี้แม่นบ่ล่ะอ่าถ้ารุ่นพวกจีนพวกหยังนะ
ก็จะนั่งรอ
เออพวกคาริโอมันสิบ่ทำล็อกมามันสิเฮ็ดแบบเป็นแบบนี้
มันสิบ่ให้นั่งหรอกครับ
อ๋อ
อืม
มัน
เพราะเพราะอย่าง
มันมันมันมั่นใจในซีนมันครับ
อ๋อว่าว่าว่าไม่ไม่จำเป็นต้องนั่งรอก็ได้
มันมันใช่ครับ เนี่ยเหมือนลิฟต์สองเขาจังจัง มันบ่มีนางหรอกเด้ถ้าถ้าเป็นห้องจีนเราต้องขึ้นแล้วนางหรอกแต่ว่านี่ขึ้นไปโหลด
นี่ครับ
บ่ให้นั่งถ้านั่งถ้านั่งปุ๊บรถเหยียบ
อ๋อ
จังสิ
นี่แหละปัญหาที่มันบ่ให้นั่งล็อกมันสิให้แรงดันดัน ดันตลอด
อืม ยุดยุดเส้นกับยุดหัน
อ่า
ทั้งสี่ก็ถือว่าถูกต้องบ่นั่งรอก็ถูกต้อง
แม่นครับบ่นั่นล็อกถูกต้อง
อืม
นั่นแหละ
อืม
ถ้ามันไหลลงปุ๊บมันต้องมีอย่างซึมมันสิฮู้จักเลย
อ๋อ
นี่แหละ ซีลกระบอกรั่วไม่อย่างรั่ว เรียบร้อยเทสเรียบร้อย
อันนี้เขาทางน้ำแดงแม่นหรอ
ครับล็อกเข้าไปเนี่ยนะครับเบิ้ลล็อกถังเบอร์สิบเจ็ดไปแล้ว
แสดงว่า Service ครับคือถ้าสิเดี๋ยวได้พวกใส่ของลงมาเนาะ
แม่ครับ ตัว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 ทั้งข้างในมีมียังสอบถามอยู่ครับเขามี
อันนี้เขาต้องเฮ็ดนี่บ่
บอครับบอเพราะว่าผมตั้ง balance ให้ให้เช็คให้ ให้เต็มระบบแล้ว
อ๋อแสดงว่าปุ่มต่างๆนี่คือขึ้นลง
แม่นครับขึ้นลง
อันนี้ล่ะ
อันนี้จอด
ตัวพดอันนี้ตัวที่ว่า มันขึ้นไปแล้ว
เกิดอุบิเหตุบ่
เขาต้องเออกด X มันมันซีเดินเซนเซอร์นะ มันมันมันที่ว่าโดนเซนเซอร์ตัดนะเขาต้องกดกดกดสองอันนี้ไว้
อือฮึ เพื่อเพื่อเพื่อหยัง
เพื่อให้มันให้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 มันตัดว่าเซนเซอร์บ่ให้ต่อนะปกติเซนเซอร์มันอาอยู่ไปในแม่นบ่
อ๋อ
เขาต้องกดนี้มันพร้อมกันให้เหมือนเซนเซอร์มันจะชนกันแล้วเขายังมากดได้
อ๋อแต่เกิดกรณีใดเขาจังเขาจังสิได้กดสองอันพร้อมกันขึ้นสุด
ขึ้นสุด เออขึ้นสุด
แล้วเขาแล้วเขาจังสิได้กดบ่
นี่นี่ ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นสุดแบบนี้ เดี๋ยวเซนเซอร์มันจะเตะ นี่เซนเซอร์มันตัดไปนี่
อืมอือฮะ
บางทีเขากดนี่ รถมันค้างนะ
อ๋อก็คือลงคันลงก็บ่เป็นหยังก็ก็บ่ต้องเฮ็ดหยัง
เออลงก็บ่เป็นหยัง
แต่แต่แต่ว่าถ้าเกิดกรณีแบบนั้นเราก็ต้องกดสองปุ่มพร้อมกัน
แม่นครับกดกดปุ่มพร้อมกัน
อ๋อ
วันนี้รถมันค้าง
อืมแล้วก็คือกดพร้อมกันปุ๊บมันก็จะเป็นการ reset
แม่น reset
อ๋อแล้วนี่ก็เป็นหยังนี่ stop ชั่วคราวบ่
อันนี้ stop แบบปิด ปิดไฟเลย ถ้าถ้าสมมติว่าก็เป็นเบเกอร์นะ
อ๋อ
ยังบ่กดบ่ได้นะ
อ๋อ อืม
ต้องเดินล่มมาแล้วล่มเป้าให้ทำความสะอาดดีๆก่อน พวกข้างบน
เขาต้องใช้รูปส่งบริษัทบ่เนี่ย
ค่อยถ่ายเรียบร้อยเลยถ่ายเลย
ให้ส่งไปแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วปั๊บตั้งมาร้านแล้วเอารถขึ้นได้สบายเลยไป
อันนี้บ่ต้องพี่บ่ต้องเฮ็ดหยังอีกไหมนี่
บอกบ่ได้อย่างเดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาเจ้าวิดีโอคอลเดี๋ยว
ยกเว้นว่าเกิดเอ่อเกิดอาจสิลงสาลงเร็วเราก็ค่อยปรับตัวนั้นคลายออกแล้วก็ปรับตรงล่างเนาะ
แม่นครับแม่นเออปั๊บตัวล่างครับ
อันมื้อนี้ก็พี่ก็บ่ต้องไปยุ่งหยังมันแล้ว
บอกบ่ต้อง
แต่ประเด็นสมมุติว่าแต่แต่ต้องอาศัยปั๊มลมเนาะ
เอาสมมติว่าไฟดับแม่นบ่
มันมันถึงจะขึ้นลงได้โอเค
นี่กรณีที่ไฟดับเออเดี๋ยวค่อยบอก เจ้าต้องเปิดฝาขึ้น กรณีไฟดับเมื่อกี้นี้มันบนนั่งล็อกเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยอะไรนะ โอเคเรียบร้อย